ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่4เรื่องฝนตกหนักภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีผลกระทบช่วงวันที่15-28พฤศจิกายน2563บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกําลังแรงประกอบกับยอมความกดอากาศต่ําบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้เกาะบอเนียวประเทศมาเลเซียมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกผ่านประเทศมาเลเซียส่งผลให้ในช่วงวันที่15-28พฤศจิกายน2563บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักจังหวัดสุราธานี <c oughs> ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภยัยบริเวณจังหวัดดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณน้ำฝนสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงทะเลมีขลื่นสูง2-3เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังขอให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่25-28พฤศจิกายน2563 จึงขอประกาศให้ประชาชนติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิดใต้ตเตรียมรับมือยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมบริเวณชายฝั่งมาเลเซียใต้ตอนล่างฝนหนักถึงหนักมากเหนืออีสานมวลอากาศเย็นปานกลางปกคลุมต่อเนื่อง พยากรณ์อากาศ26พฤศจิกายน2563พยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักหรือหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง2-3เมตรเบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่16-1ธันวาคม2563ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ประเทศไทยเริ่มมีลมกำลังแรงดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองมอกควันจะน้อยลงพยากรอากาศภาคเหนือภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด17-22องศาสูงสุด32-35องศายอดโดยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด8-15องศา ลมตะวันออกความเร็ว1 0 2ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดส8บแถึงองศาสูงสุด3 2มสองถึงองศายอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดส0บถึง1 7องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว1 0 2ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด21-23องศาสูงสุด32-35องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว10-25กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด21-24องศาสูงสุด33-34องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูง1-2เมตรห่างฝั่งขึ้นสูงประมาณ2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเบรนจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนาราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด22-24องศาสูงสุด27-33องศาตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะนออกเฉียงเหนือความเร็ว15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง1-2เมตรเรเวนที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง2-3เมตรเบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งเบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด22-23องศาสูงสุด2 29-33องศาลมตะวันออกความเร็ว15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูง1-2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขึ้นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมนนณฑลมีเมฆเป็นบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด2 3 2สองศาสูงสุดส3 3 5องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว10-25กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ